YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ปุ๋ยจะพาทุกคนไปกินพาสต้าเส้นเขียวนะคะ ที่ร้าน Kojima Kitchen House นะคะ เป็นเส้นที่ทำมาจากบรอกโคลีนั่นเอง หนูแย้มจะให้ แม่ปุ๋ยแอบเขียนไว้
แม่ปุ๋ยอ่านตรงนี้
ใช่ค่ะ เป็นร้านน่ารักมาก เมื่อกี้แม่ปุ๋ยแอบเห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่ร้านนี้เลยนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่ร้านนี้เลย
เขาเปิด สิบเอ็ดโมง แล้วก็ปิดบ่ายสองนะคะ แล้วก็เปิดอีกทีนึงตอนห้าโมงเย็นจนถึงสิบโมงนะคะ เปิดสองช่วงนะคะ
ร้านเล็ก
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนที่นี่นะคะเขาแนะนำตรงนี้เลย เป็นเหมือนพาสต้าเส้นบรอกโคลีนะคะ ซอสเนี่ยทำมาจากมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ถ้าสั่งเซตเนี้ยก็จะได้แถมไอไอศครีมให้ด้วยนะคะ
ได้ครับได้ครับ พี่แฟนน่าจะ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคาโบนาร่าค่ะ แม่ปุ๋ยก็เลยสั่งสองเซตนี้เลยนะคะ เจ้าของร้านค่ะ เป็นคุณลุงคุณป้าน่ารักมากค่ะ ทุกคนตอนนี้เราเจอพี่เอิญเมื่อกี้ยังพูดอยู่ในรถอยู่นะคะว่าเนี่ยเราจะไปเมืองพี่เอิญนะว่าหนูยิ้มหนูแย้มแล้วก็รวมถึงแม่ปุ๋ยนะคะ เป็น เอฟ ซี พี่
สวัสดีเราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานที่
ที่ชิบุ
ฮอกไกโด
เอ
ได้
อใช่จำได้หมดเลย
พูดอีกรอบนะคะบอกว่า สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ ที่นี่นะคะชื่อว่าเมืองชิปูเบสึนะคะ เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ทางตอนเหนือของฮอกไกโดค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะมีประชากรทั้งหมด สองพันสามร้อย คนค่ะ ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ
โอ้
เป็นเมืองเล็ก
แล้วบังเอิญมากๆเลยค่ะที่ได้มาเจอคนไทยที่นี่ตกใจมากเพราะพวกเรามากินข้าวพอดีเลยค่ะ
อันนี้เปิดประตูมานะใช่ ตกใจเลยเมื่อกี้ก็จะเจอพี่เอิญ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะพาเที่ยวเมืองนี้ใช่ไหมแล้วเราจะเที่ยวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมวันนี้โอเค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราติดตามนะครับ
คาโบนาร่ามาแล้ว
มีไข่ดิบด้วย
เอาเลยใครเดียวเอาเลย
ยี่ยี่ยี่แล้วก็คนคนคนเลยค่ะ คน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 เลยคนเลย
อ่ะเดี๋ยวป้าคนให้
อ่ะหนูย้ำทำเลยยกมาเลย
กลิ่นหอมมาก
ตอนนี้มีเวลาอีกยี่สิบนาทีนะคะเรารีบรีบหน่อยรีบหน่อย
ให้คนหน่อย
รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย
อืม แล้วก็มีสลัดผักมาให้ด้วย
อืม แม่ปุ๋ยต้องรีบนะคะ
เนี่ยแม่ปุ๋ยอยากจะบอกเลยนะว่าตั้งแต่มาที่ฮอกไกโดอ่ะไม่ค่อยได้กินผักเลย เนี่ยจะมากินผักแบบจริงๆจังๆตรงวันนี้เองลองชิมดูค่ะ
อืมวันนี้
อันนี้ของเนี้ยเป็นคาโบนาร่าเป็นเส้นเส้นจากบรอกโคลี่นะ อร่อยไหม
Yummy.
โอ้โหหนูแย้มกินใหญ่เลย
อร่อยอ่ะ หนูยิ้มบอกว่าอร่อยมาก
เหรอ แย้มขอชิมเลยค่ะลูก พ่อบ้านลองพ่อบ้านลองชิมดู
อืม
Good.
นุ่มมาก คุณลุงเขาทำช้าๆเลยนะ
ค่อยๆค่ะ
ทำพิถีพิถันนะอร่อยมาก
หนูแย้มขอชิมหน่อยค่ะ
อืม
แม่ปุ๋ยจะชิมเส้นๆก่อนนะคะ
อืมโอ้ยชิโอ้ยชิ
เอาของตัวเองสิ โอ้หนูแย้มบอกว่าชิมของตัวเอง
โอ้ อืม อืม
อร่อยมาก เส้นนุ่มมากทุกคน ไม่มีกลิ่นผักของบรอกโคลี่เลยไม่มีเลย
อืม ยิ้มแย้มชอบเลยดูดิ
เด็กๆคนไหนที่ไม่กินผักนะ แม่ปุ๋ยแนะนำเลยมามาเมนูนี้ แล้วคุณจะได้กินบรอกโคลี่นะคะ
かなあ、こっち オーケー。
มาก โอ้
はーい。はい、失礼しますね。はい、緑のまとめさんです。
คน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  ซอสสีแดงๆคือซอสมะเขือเทศนะคะ
โคเลโคเล
และก็ส่วนเส้นก็คือเส้นบรอกโคลีอ่ะลองชิมดู
อืม อืม
ใจเย็นนะคะหนูแย้มร้อนหรือเปล่า
แม่ปุ๋ยมันเป็นซอสมะเขือเทศ
หนูยิ้มยังชอบเลยอ่ะ
ใช่ค่ะมันคือซอสมะเขือเทศ
อืมเหมือนสปาเกตตี้อ่ะ
แย้มอร่อยไหม
สปาเกตตี้ใส่ ซอสมะเขือเทศอ่ะ
ไม่หรอก
เนื้อแย้มยังชอบเหรอคะ
เนี่ยอร่อยสุด ไม่อร่อย
อืม
แม่ปุ๋ยชิมของหนูแย้มก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกินพร้อมกับหมู
อืม
失礼します。
อืมอืม
スープですね。はい、失礼します。
ลองชิม
はい。はい、スープですね。はい、どうぞ。
ใช่
อร่อยมากคาโบนาร่า
あ、フォーク、スプーン。
อันนี้ อ่ะไหนบอกว่าไม่ชอบ มากินได้ไง
ก็คือหน่อย
นี่นะคะ
ไม่ชอบ
อืม
เป็นแบบ รสชาติแบบ ได้กินผักกับแม่ปุ๋ย
แม่ปุ๋ยชอบอันนี้ แม่ปุ๋ยชอบอันนี้ค่ะ
แล้วความกินกับหอมเจียวหอมแล้วก็กิน
มีสลัด
ยิ้มกินสลัดเยอะยิ้ม
กับซอสอร่อยมาก
เออมีหอมเจียวอ่ะ หนูย้ำมาว่าเอาหอมเจียว มีสลัด มีผัก อืม อร่อยมาก ระวังสลัดผักอร่อยมาก
อืมมะเขือเทศยังอร่อยเลย
อร่อยมากค่ะ อืม ไอศกรีมมาแล้วนะคะ ไอศกรีมนี้แม่ปุ๋ยสั่งเซ็ต
จับด้วยเดี๋ยวจับถ้วยด้วย
ไอศครีมชาเขียว
อืม ไอศกรีมชาเขียวเหรอคะ
อ่าฮะ
อร่อยไหมคะ เด็กกินได้ไหม
อร่อย ไม่ขม
อืม ไม่ขม
ไม่เค็ม
ไม่เค็มหวานเหรอคะ
หวาน นม
จับถ้วยด้วยจับถ้วยด้วย
นม จับได้ด้วยจับได้ด้วยอืม
แย้มจับถ้วยไว้ด้วย
แม่ปุ๋ยสั่งนะคะ เซตนี้ที่แม่ปุ๋ยบอกจะไปข้างต้นนะคะ
หนูยิ้มกินไม่ถูกต้องเลย
เขาจะแถมไอศกรีมด้วยเอาย้ำตักขึ้นมาอย่างนี้ตักมาใกล้ๆ อืม อร่อยอ่ะด้วยความที่ว่าบ่ายโมงอะค่ะ เขามีกรุ๊ปจองแบบ private มานะคะ พวกเราก็เลยต้องรีบทานค่ะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาทานเหมือนพวกเรานะคะ ก็สามารถมาตามพิกัดนี้ได้เลยนะคะ แม่ปุ๋ยขึ้นให้ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน